สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Honkai Star Rail กันอีกเช่นเคยกันนะฮะ ใน part นี้นะครับเราจะมาพูดถึงสิ่งที่คุณควรเตรียมก่อนขึ้นเลเวลห้าสิบ เลเวลห้าสิบ ในที่นี้ก็คือเลเวลบุกเบิกนั่นเอง เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยทุกคนจะอยู่ในเลเวล standard อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ โดยประมาณนะครับ ถ้าใครเติม part หรือว่าเติมเงินยัดเข้าไปซื้อยาซื้ออะไรกดนะครับ ก็อาจจะใกล้ถึงเลเวลห้าสิบเร็วๆนี้ ในช่วงนี้เนี่ยฮะก็จะเป็นช่วงของ phase ของการฟาร์มทรัพยากรต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นพวก relic วัตถุต่างๆ ที่หลายๆคนกำลังฟาร์มกัน แต่ทุกคนรู้ไหมฮะว่าถ้าเราไม่ได้ฟาร์มสิ่งนี้เว้ยการขึ้นเลเวลห้าสิบ ของคุณอาจจะต้องเสียเวลาสักพักหนึ่ง จะเป็นอะไรก่อนไปรับชมคลิปครับฝากกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์นะถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วยครับ อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up สำหรับสิ่งที่คุณควรทำนะครับก่อนขึ้นเลเวลห้าสิบครับ อันดับแรกเลยนะคือของที่ต้องใช้อัพตัวละครของเรานะครับ เพราะว่าตัวละครของเราครับ ทุกคนจะอัพไปตันอยู่ที่เลเวลหกสิบ โดยประมาณเมื่ออิงจากเลเวลบุกเบิกปัจจุบันที่ทุกคนอยู่ใช่ไหมฮะ เมื่อเมื่อทุกคนนะฮะขึ้นเลเวลบุกเบิกเนี่ยห้าสิบปุ๊บการอัพตรงเนี้ยคุณจะสามารถเลื่อนขั้นตัวละครเป็นเลเวลเจ็ดสิบ ได้ แต่สิ่งที่คุณต้องใช้ครับนั่นคือวัตถุดิบพวกนี้ ซึ่งวัตถุดิบพวกนี้ครับใช้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ แต่ละตัวละครที่เพื่อนๆอยากจะปั้นครับเพื่อนๆก็ต้องมาดูก่อนว่าเออตัวละครที่เพื่อนๆวางแผนไว้ว่าจะปั้นเนี่ยการใช้วัตถุดิบในการเลื่อนขั้นอะอะไรกันบ้าง และสิ่งไหนที่เราควรหามาไว้บ้างนะฮะการเตรียมพร้อมอย่างนี้ก็คือจะทำให้เวลาคุณถึงเลเวลบุกเบิกห้าสิบอ่ะคุณจะสามารถอัพขั้นตัวละครได้เลยนะครับแล้วก็ได้เร็วมากๆ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับคุณก็จะไม่ต้องเสียเวลาแบบว่าช่วงระยะเวลาการฟาร์มเพราะอย่าลืมว่าการฟาร์มครับทุกคนต้องใช้พลังงานนะครับหรือว่า stamina นั่นเอง ซึ่งในพวก stamina เนี่ยมันก็จะทำการรีสูงสุดแค่วันละ หนึ่งร้อยแปดสิบ เท่านั้นนะครับก็จะมีขวดให้ถ้าใครแบบว่ามีขวดดองไว้อยู่เนาะหรือว่าใครที่แบบว่าจะเติม part เติมอะไร เพราะว่าการเติม part มันก็จะได้ชิ้นส่วนพวกขวดยาอัพนะครับก็ค่อนข้างคุ้มนะผมมองว่าถ้าใครสามารถเติมได้เกมเนี่ย part คุ้มมากๆฮะคุณจะได้ในส่วนของพวก อี พี สมุดนะครับแล้วก็พวกขวดเนี่ยพลังงานค่อนข้างเยอะครับดีกว่าคุณเอาเพชรมาใช้เปิดนะเพราะว่าไอเนี้ยได้หลายๆอย่างเป็นของที่อัพตัวละครต่างๆคุ้มมากๆประมาณสามร้อยเนาะถ้าใครอยากเติมถูกกว่าการเติมเองก็แนะนำว่าเติมร้าน Over Top Up ได้นะครับนอกจากนี้ยังมีของอื่นๆให้เราอีกนะทุกคนให้เราแบบว่าได้จัดสรรต่างๆในส่วนของทรัพยากรเนี่ยผมมองว่าถ้าเติมได้ก็แนะนำให้เติมนะส่วนใครที่จะเป็นสายฟรีหรืออะไรนี่ก็เก็บไว้ก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับอ่ะเมื่อเราปลดในส่วนของการเลื่อนขั้นเรียบร้อยครับสิ่งที่ต้องตามมาด้วยก็คือการหาสมุด อี เอ็กซ์ พี เพราะว่า การที่เราจะต้องใช้ อี พี ในการเลื่อนขั้นตัวละครเว้ย คือจากเลเวล หกสิบ เนี่ยไป เจ็ดสิบ เนี่ยสิ่งที่คุณต้องใช้ประมาณ หนึ่งจุดสาม เอ็ม ซึ่งมันเยอะมากๆครับ สมุดไอเนี้ยอย่างน้อย ห้าสิบ บวกๆอ่ะไม่พอแน่นอนถ้าคุณไม่มีนะ ต้องบอกง่ายๆว่าหลังจากเลเวล สี่สิบ หลายท่านก็จะโถมฟาร์ม relic กันหนักหน่วงพอสมควร ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่เอาทรัพยากรพลังงานเนี่ยไปลงโถมกับ relic แล้วมันก็ไม่ได้ relic ที่ผมต้องการสักทีเว้ย คือแบบใช้เวลาฟาร์ม relic นานมากๆ เสียพลังงานเสียทรัพยากรไปพอสมควรได้แต่ละชิ้นมา ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับ ก็พยายามแบ่งๆพลังงานไว้หน่อยนะว่าเออในหนึ่งสัปดาห์ครับคุณจะฟาร์ม relic กี่วัน แล้วก็ฟาร์มในส่วนทรัพยากรอื่นๆกี่วันนะครับผมว่าถ้าเราบริหารอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถฟาร์มทรัพยากรไปได้ เพราะถ้าคุณไม่ได้เติมอัดหรือว่าไม่ได้เติมหนักเพียงพอนะครับการที่คุณจะไปถึงเลเวลห้าสิบในช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับไปเรื่อยๆดีกว่ายังไงก็ไม่ต้องรีบนะครับอันนี้ก็ลองแบ่งๆวันดูนะว่าคุณมีเวลาช่วงไหนแบ่งยังไงเพราะว่าผมจะใช้เวลาประมาณสามวันฟาร์ม relic แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นการฟาร์มทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นพวกวัตถุดิบการเลื่อนขั้นตัวละครแล้วก็พวกสมุด อี พี นะครับผมจะแบ่งประมาณนี้ step ต่อไปครับนั่นคือการอัพ trait นะครับหรือว่าการปลด trait นั่นเองเพราะอย่าลืมว่าเมื่อเราขึ้นไปครับสิ่งที่เราต้องใช้ปลดต่อมาก็คือพวกปลด trait แล้วปลด skill ของตัวละครอัพขั้นเลื่อนขั้นปลดขั้นต่างๆครับมันก็จะมีให้เราปลดต้องบอกอย่างว่าวัตถุดิบการอัพบางอันเนี่ยมัน drop ค่อนข้างยากนะครับมัน drop ยากมากๆแต่ถ้าคุณเติม part มันก็จะช่วยในส่วนนี้พอสมควรเลยยิ่งเราปลด skill ตัวละครมากเท่าไหร่ครับตัวละครของเราเนี่ยก็จะโจมตีได้แรงขึ้นนะครับตีแรงได้รับความสามารถตัวละครเพิ่มเติมอันนี้ก็จะทำให้ตัวละครเก่งนั่นเองเอาง่ายๆถ้าใครอยากจะหาก็อย่าลืมฟาร์มกันไว้ด้วยนะครับฟาร์มไว้ฟาร์มอะไรไว้ให้เรียบร้อยนะฮะมันก็จะช่วยให้เราแบบว่าเนี่ยได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามันจะทำการปลดล็อกสูตรนี้เมื่อถึงระดับความสมดุลถึงเลเวลสี่นะครับอันนี้ก็จะสามารถปลดได้ก็พยายามฟาร์มพวกนี้สำรองรอไว้นะเพราะว่ายังไงสุดท้ายแล้วอ่ะเราต้องปั้นตัวละครทุกตัวก็จริงแต่หลักๆที่เราจะได้ใช้อ่ะเราจะได้ใช้ตัวหลักของเราเป็น standard อยู่แล้วนะครับเราก็จะพยายามฟาร์มของให้ตัวหลักเป็นหลักก่อนเนาะส่วนตัวละครอื่นๆหรือว่าทีมรองนะครับเราค่อยเริ่มฟาร์มหลังจากขึ้นเลเวลห้าสิบก็ได้หรือว่าหลังจากที่ปั้นตัวหลักอะไรครบเรียบร้อยแล้วนะ step ต่อมานะครับนอกจากนี้ครับคุณต้องมีการวางแผนการใช้เงินให้เหมาะสมนะฮะถามว่าทำไมต้องวางแผนการใช้เงินให้เหมาะสมก็ต้องบอกงี้ว่าทางตัวเกมครับปัจจัยหลักเลยนะครับที่คุณจะสามารถอัพต่างๆได้คุณก็ต้องมีเครดิตที่ต้องใช้ยิ่งเราการอัพตัวละครที่สูงขึ้นครับเครดิตที่ต้องใช้คือเยอะมากๆอ่าถ้าเพื่อมันเยอะมากขึ้นใช่ไหมเราก็ต้องวางแผนว่าเออเงินที่เรามีอ่ะมันเพียงพอหรือเปล่าซึ่งบอกเลยครับเงินผมเนี่ยหกแสนห้าไม่พอแน่นอนซึ่งเงินเหล่านี้เราจะหาจากไหนกันบ้างครับก็จะมีในส่วนของพวกภารกิจคำขอนะฮะเนี่ยที่เราสามารถส่งตัวละครไปแล้วเราก็จะได้รับเครดิตกลับมานะครับก็พยายามส่งพวกนี้ไปบ่อยๆเนาะโฟกัสในส่วนของเครดิตเป็นหลักนะครับผมก็จะฟาร์มในส่วนนี้นะฮะ พอสมควรนะครับทำไปเรื่อยๆวันละสี่ครั้งสี่ครั้ง แล้วก็ฟาร์มทรัพยากรอื่นๆ ควบคู่กันไปนะฮะ ก็ลองฟาร์มกันดูเนาะ แล้วก็จะมีในจุดที่เราสามารถได้เครดิตนะครับ เพราะว่ามันจะมี dungeon ที่ไว้ฟาร์มเครดิตโดยเฉพาะเลย ก็พยายามแบ่งวัน แต่ที่ผมบอกไปว่าผมจะแบ่งวันในการฟาร์ม relic อะสามวันใช่ไหม มันก็จะเหลืออยู่อีกสี่วัน ซึ่งอีกสามวันอะผมก็จะไปโฟกัสในการฟาร์มพวกสมุด อี เอ็กซ์ พี แล้วก็วัตถุดิบเลื่อนขั้นเฉลี่ยเฉลี่ยกันเอาเนาะ แล้วก็วันสุดท้ายอ่ะผมจะไปฟาร์มเครดิตโดยเฉพาะเลย ก็คือฟาร์มเงินอย่างเดียวในวันนั้น ไม่ได้สนใจอะไรเลย พลังงานเต็มฟาร์มเงิน พลังงานเต็มฟาร์มเงิน ผมจะวนประมาณนี้ เพื่อให้เงินที่เรามีครับเพียงพอ แต่ก็ต้องบอกไว้งี้ว่าการวางแผนการฟาร์มแต่ละท่านนี่ก็ไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแผนที่ผมวางไว้นะครับ ก็จะช่วยให้เราแบบว่ามีทรัพยากรเพียงพอ แล้วยังไงสุดท้ายแล้วผมก็จะไม่ได้รีบใช้ในส่วนของพวกขวดยา อี พี เพราะยังไงแล้ว รอไปใช้ตอนเลเวลห้าสิบน่าจะดีกว่านะฮะ เพราะอย่างน้อยแบบเวลาเราไปฟาร์มพวก relic ตอนเลเวลห้าสิบก็จะมีโอกาส drop relic เพิ่มขึ้นนะครับ เห็นเขาบอกว่ามีการเพิ่มขึ้นนะ เห็นในกลุ่มเขาแบบ drop เหมือนจะง่ายจัง แต่ทำไมผมฟาร์มนี่มันออกยากพอสมควรเลยนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับทุกคน ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยครับมีตัวละครหมายตาอยู่แล้วใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นตัวละคร limited ที่จะมีการอัปเดตไม่ว่าจะเป็นพวกจิงหยวนซิลเวอร์วูฟครับก้านะครับ หรือว่าตัวละครหลูชาต่างๆที่จะมีการอัปเดตเข้ามา ซึ่งตัวละครเหล่านั้นนะเพื่อนๆสามารถฟาร์มทรัพยากรล่วงหน้าได้ เพราะว่าอันนี้จะเป็นเว็บข้อมูลเนาะ ก็สามารถเลือกได้ว่าอ่ะเช่นจิงหยวนจะทำการอัปเดตมาอีกสองวันนะครับ อีก สองสาม วันคุณอยากได้ คุณก็มาดูว่าเออจิงหยวนเนี่ยมันใช้วัตถุดิบอะไร คุณก็ค่อยไปฟาร์มหาอะไรมาไว้รอว่ามันมีหรือเปล่านะ ถ้ามันมีคุณก็สามารถฟาร์มรอได้ แต่ถ้าไม่มีก็ก็ไม่ต้องฟาร์มแค่นั้นเอง เอาง่ายๆ คือถ้ามีก็ฟาร์มนะครับ เพื่อแบบว่าเวลาตัวละครตัวนั้นเนี่ยได้ทำการอัปเดตมาจริงๆครับ คุณจะได้มีทรัพยากรเพียงพอต่อการอัพตัวนั้นเลย โดยที่เราไม่ต้องแบบว่าเออเสียเวลาไปฟาร์มใหม่อีกแล้ว โอ้โห กว่าจะหาของนู่นนี่นั่นครับ มันมันนานนะ เอาจริงๆมันนาน มันใช้เวลาพอสมควรเลย ก็ถ้าเป็นของจิงหยวนมีไหมนะ เดี๋ยวผมขอดูกัน อ่า ฟาร์มรอได้เลยไหม เหมือนจะสามารถฟาร์มรอได้เลยหรือเปล่า เนี่ย ไอเนี่ยได้ใช้แน่นอน จิงหยวนได้ใช้ น่าจะสามารถฟาร์มรอได้เลยนะครับ ก็ลองดูว่า เออ ไอส่วนไหนที่เราสามารถฟาร์มรอได้ก็ฟาร์มรอได้เลยนะ อ่า นี่ใช่ โอเค ฟาร์มรอได้ครับ ฟาร์มรอได้ ฟาร์มรอให้เรียบร้อยได้ แล้วก็เดี๋ยวตัวละครมาคุณก็จะมีวัตถุดิบในการปั้นตัวละครจิงหยวนให้มันเร็วมากขึ้น แล้วก็ตัวละครอื่นๆในตู้ limited ต่างๆครับ ถ้าคุณชอบคุณอวยตัวไหน คุณสามารถวางแผนในการฟาร์มของเหล่านั้นรอตัวละครเหล่านั้นในอนาคตได้เช่นเดียวกันนะ แต่ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่คุณฟาร์มให้ตัวละครหลักที่คุณเล่นปัจจุบันครบแล้วนะ แล้วค่อยเริ่มในฟาร์มในส่วนนั้นกันต่อนะครับ โอเคครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสิ่งที่คุณควรรู้ก่อนขึ้นเลเวลห้าสิบ ก็ถือว่าเป็นการวางแผนการฟาร์มทรัพยากรนะฮะ ส่วนใครมีแผนการวางยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้มาแชร์เพื่อนๆได้นะครับ ผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วย ถ้าใครชื่นชอบครับฝากกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ